ดูนักร้อง ดูนักร้อง
สวัสดีครับ Thank you, sir.
อันนี้น่าจะเป็นเวียดนามเด้อท่านผู้ชมเด้อ คนเวียดนาม นามแน่ๆ
สวัสดีครับ What?
สบายดีครับ สบายดีครับ เขยภูไทมาอีกแล้ว เขยภูไทมาอีกแล้ว เขยภูไทฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็ขอบคุณมากๆ ท่านผู้ชมทุกๆ คนทุกๆ ท่านที่มารับชมเขยภูไทเด้อท่านผู้ชมเด้อ สไมล์ริเวอร์ไซด์กำลังเข้ามาเลยท่านผู้ชม เสียงเพลงกำลังแน่นมากมากเลย กำลังตืดกันอยู่ท่านผู้ชม สุดยอดมากๆ ตบมือรัวๆ เลยท่านผู้ชม 380 คนเด้อท่านผู้ชมเด้อ สไมล์ริเวอร์ไซด์นี่ก็
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่าน ขณะนี้เรากำลังนำเรือเข้าเทียบท่าที่ท่าเรือไอคอนสยาม
Ladies and gentlemen, we are now bringing the boat to Icon Siam Pier.
女士们
And sincerely hope that we will have the chance
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมบันไดท่านผู้ชม
Thank you and good luck.
เอาบันไดเดียวเนาะ
感谢各位游客
บันไดเดียวก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
期待下次再有机会为你们服务，祝你们旅
เตรียมบันไดให้นักท่องเที่ยวเดิน ขึ้นมาแล้ว Thank you, thank you. ขึ้นมาแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ
สวัสดีครับ เฮ้ เฮ้ สวัสดีครับ
ก็จะมีฝรั่งต่างชาติเด้อท่านผู้ชมเด้อ
สวัสดีครับ
มาเที่ยวเรือไทย ดังไกลทั่วโลกท่านผู้ชม สมัยริเวอร์ไซด์เด้อท่านผู้ชมบ๊ายบายบ๊ายบาย ดูนักร้องดูนักร้อง
สวัสดีครับ Thank you, sir.
อันนี้น่าจะเป็นเวียดนามเด้อท่านผู้ชมเด้อคนเวียดนาม โอ้โอ้โอ้เวียดนามแน่ๆ
Thank you.
As soon as I can be, I wanna know, you leaving with your friends after this, or you coming with me? Don't think I can keep up.
สวัสดีครับกลางเลยกลางเลย
We can go fast or slow either way. After this, what you wanna freak? I say you, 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 you. You should just let me freak you. I say you, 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 you. You should just. I say you, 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 you. You should just let me freak you. I say you, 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 you. You should just. I say you, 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 you.
สวัสดีครับ
I say you, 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 you. You should just. I say you, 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 you. You should just let me freak you. I say you, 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 you. You should just. I say you, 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 you.
น่าจะเป็นคนเวียดนามเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้าจะมักเต้นมักม่วนมากๆ แต่อันนี้น่าจะเป็นคนไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ <laughs>
I wanna freak you as soon as I can be. I wanna know you leaving with your friends after this, or you coming with me? Don't think I can keep up. Tell me, does that mean?
นี่เขาเจ้าก็ขึ้นมาหมดเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ380 คน ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่มาบ่ฮอดเด้อท่านผู้ชมเด้อ อ๋อนี่น่าจะเป็นคนไทยเนาะ